สวัสดีค่ะทุกคน เจ๊ไฝกลับมาแล้ว วันนี้บอกเลยแม่ไม่พูดเยอะ เพราะมันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เจ๊ต้องลุกขึ้นใส่เกลือใส่พริก ลงหัวใจตัวเองแบบไม่ห่วงความดัน ใช่จ้ะ มันคือโมเมนต์ออมอ้วมแห่ง Guangzhou ที่จะทำให้หัวใจคนในด้อมแตกตับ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 แบบไม่ทันตั้งตัว ไฮไลท์ของงานนี้ที่เจ๊ต้องขอหยิบหมอนมาจิกน้องอ้วมของด้อมเราจ้า ไปเดินเล่นชิวๆที่สวนสัตว์ เจอเจ้าสล็อตแล้วนึกถึงคุณพี่ เรียกหลิง เดี๋ยวนะลูก ใจแม่วูบเลยจ้า เห็นสล็อตเท่ากับเห็นพี่หลิง เอ้า แปลว่าไงคะคุณน้อง นี่มันไม่ธรรมดาแล้ว นี่คือความคิดถึงระดับหลุดหลิงทะลุโลก แม่ฟังแล้วหูชาหน้าร้อน เหมือนเพิ่งผ่านซาวน่ามา ยี่สิบ นาที Moment Beyond Time Promise from Aom Beyond Time ชื่ออีเวนต์ก็ทำเอาเจ๊ปาดน้ำตาแล้ว อะไรคือคำสัญญาจากออมข้ามกาลเวลา นี่มันหนังรักไซไฟ หรือพลังวาร์ปแห่งด้อมกันแน่ลูก แต่พูดจริงนะ ลุคนี้ของออมคือหล่อมาก เท่จัดจ้าน เหมือนหลุดออกมาจากแคมเปญของไอดอลเกาหลีเลยแม่ ใจแตกไปเลยค่ะ ใจจะวายแล้วนะคะคุณกรณ์ เอฟ ซี ในด้อมพร้อมใจละลายเป็นน้ำแข็งย่างแดด สี่สิบห้า องศาเจ๊ไม่เป็นแม่แล้วค่ะ ตับเหลวไปหมดแล้ว รักที่สุดคือไม่รอด ไม่มีเลย หมดเกลี้ยง หลิงที่ปักกิ่งก็ฟาดไม่แพ้กัน คนจีนรักยิ่งกว่าข้าวมันไก่ตอนหิว เดินเข้าห้างก็คือห้างแตก แฟนคลับล้นทุกชั้น มีทั้งชูป้าย ร้องเรียกส่งของขวัญให้แบบไม่หยุดหย่อน พี่หลิงก็ยังน่ารักเสมอ พูดจาดี ยิ้มเก่ง นอบน้อม เห็นแล้วแบบใครจะไม่รักไหวอะคนแบบนี้แหละ ไปถึงไหนก็มีแต่คนรัก และแม่ก็ขอแอบฟังเสียงหัวใจด้อมหน่อย ทุกการเติบโตของเธอจะมีฉันคอย support เสมอ โอ้ยตายค่ะ ข้อความนี้ทำเจ๊น้ำตาร่วง หัวใจตุ้มไปทั้งบอร์ดติ่ง ก่อนเดินทางกลับไทย พี่หลิงของเราก็แวะหม่ำเป็ดปักกิ่งจ้า ชีวิตคือครบมาก ทั้งงานทั้งแฟนคลับ ทั้งเป็ดย่าง พูดแล้วเจ๊ก็หิว ยังไม่พอแม่ จะจบแบบธรรมดาไม่ได้ เพราะเจ๊ขอส่องอีกหนึ่งโมเมนต์ จับผิดหัวใจ อ้าว อยู่คนละเมือง แต่กลับไทยพร้อมกันเฉยเดี๋ยวนะลูก ใจเจ๊มันแบบตุบตับตุบตับคืออะไรคะ teleport หรือคลื่นจิตสื่อรัก หลิงหลิงที่ปักกิ่ง น้องออมที่ Guangzhou แถมยังใส่ขาสั้นเหมือนกันไปอีก โอ้ยฟาดใจดอมไปเลยค่ะ อันนี้เจ๊ว่าไม่น่าจะบังเอิญละจ้า กางเกงขาสั้นสื่อใจ บินวันเดียวกันบอกเป็นในใน ด้อมนี้ไม่ได้คิดมาก แต่คิดไปไกลมาก ขอให้เดินทางกลับถึงไทยโดยสวัสดิภาพ ทั้งสองคนนะลูก เจและทุกคนรักหนูทั้งคู่มาก กลับมาพร้อมรอยยิ้มความสุข และโมเมนต์ใหม่ๆ ให้ติ่งได้หัวใจเต้นแรงอีกนะจ๊ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเจด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า